โอเคละ นี่ เออ
Spike down B.
เฮ้ อ spike drop แล้วอย่างงั้นเหรอ เสร็จฉันละ ฉันกำลังไปเสริมนะ เราก็ได้เสกฟินิกซ์ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย โอ้ย อะไรกันเนี่ย
One enemy remaining.
ทำใจ
Spike down B.
แค่แค่ให้เสกเองฟินิกซ์
Last player standing.
นายก็ด้วยนะ ดีเลยนะแสบตาแสบตาไปสิเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแปลกๆเอาไฟไปแดกนี่ไงปิ้ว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  อืมหัวแตก เกือบตายนะเนี่ยเอาปืนมา เฮ้เฮ้ ฉันจะ รอยิง ไก่ยังไงล่ะ มันจะต้องมีตัวหลงนั่นไงเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วนี่ยิงไปสองดอกปิ้ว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 อือ มาพร้อมกับปืนอาร่าอย่างนั้นเหรอ โอ้ยยายเสก โอ้เหน่ จะเจอกันรอบหน้าในอีบ้า ฮึในที่สุด ก็มาถึง ไวยังก็ตัดต่อเพราะตัดต่อนั่นแหละมันถึงไว โอเค มาฉันจะดักยิงแกอิงยีสี่เกเบอร์ บังอาจมารอบตุ๋ยฉันอย่างนั้นเหรอ ไอ้พวกนี้เสียไม่ดี อี โอเคแหละ ฉันจะ ดักยิงเธอจากตรงนี้แหละนะยายสิกเบอร์ โอ้นี่ไง มาจริงๆด้วย ใช่เสกหรือเปล่า ไม่ใช่เสกก็ตายไป ขอโทษที่มันลงที่โซวานะเอาหัวสีฉันด้วย นี่เอาเท้าหลอกไปก่อนแล้วกัน ไอ้ดิฟินิก
Spike down A.
นายจะโหดเกินไปแล้วนะให้ฉันได้ยิงมั่งสิ
One enemy remaining.
เออไวเปอร์ก็อีกคนหนึ่ง นี่ไงได้ยิงแล้วยายเสกนี่สมหน้า อืมเอาละมุมอร่อย จะต้องได้กินหนึ่งคนแน่นอน ถ้าแน่โซว่านายอีกแล้วนะนี่ไง อึ๊บ ยิง skill E ไปก่อน This is my step เข้าใจไหม แล้วกด E มาอีกทีหนึ่ง ฮิวให้หน่อย โอ้โอ้น่ารักจริงๆเสกฝั่งเรา เล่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  ชิวจิตเจีย อืม ให้ดูสิ นี่ยิงเออคุกกี้เสียงทายยังไงล่ะ เพื่อได้อยู่หลังมาอะไรเงี้ย
Spike planted.
อืม เหนือความคาดหมายจริงเลยนะไปวางบีเนี่ย วาบเลยแล้วกัน เอาเท้าหลอกไป ไอ้เดินให้เขารู้กันไปแล้วเราอยู่ตรงนี้ โอเคละ อืม ไหนดูสิการติ๊กอย่างนี้หมายความว่า ต้องอยู่แถวนี้แง่แง่แก่โยนแฟดดักไปหนึ่งที ท่านแน่นี่ไง
I'll handle this.
One enemy remaining.
อืมหายตัว หายตัว เสกอยู่นี่ เสกอยู่นี่
I'm back.
เฮ้ย เยี่ยมมากไวเปอร์ กลับมามุมเดิมอีกครั้งที่เก่าเวลาเดิม เหมือนโซว่าอ่าโซว่าจะเข็ดแล้วสินะ งั้นก็ไปทางอื่น เออ <laughs> พอไปมาทางนี้แล้วนายก็ได้หนึ่งคิวเลยเห็นไหม โอเคละเราปล่อยเท้าหลอกไป แล้วก็ไปตรงนู้นปุ๊บ แล้วเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะ เราจะได้ฟรีหนึ่งตัวเลยนะ นี่คือเทคนิคยังไงล่ะ ไหนชาเว็บชาเว็บ อืม อยู่ไหนนะ อยู่นี่เปล่า นั่นไงล่วงไปหนึ่ง
Spike down B.
อืม spike down แล้วนะ จะมาหรือเปล่า แต่ฟีนิกซ์อยู่ตรงนู้นก็คงจะเก็บหมด
Careful here.
อ้าวไวเปอร์
Spike's here.
<laughs> ทำไมไวเปอร์โดน ฟีนิกซ์ไม่ดูแลเลยอ่ะ อืม
셋,별.
ไหนดูสิ ใช่ไหม นี่ไม่มีคนไม่มี
Portal closed.
ไม่มี ใช่ไหม ไม่มี โอ เคไม่มีงั้นเราแอบ
One enemy remaining.
อืม อ้าว ฟีนิกซ์หายไปอีกคนหนึ่งแล้ว
Thirty seconds left.
ไงเป็นงั้นล่ะ
Spike's here.
เสกอยู่กับเรานานๆนะ <laughs> อย่าเพิ่งไป <laughs> เดี๋ยวเราดูตรงนี้ให้ เราแคปตรงนี้
Last player standing.
นั่นไงชิปเป่งแล้ว เสก
Time to jump.
เสกบินไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร เราจะแก้แค้นให้นางเอง ให้คุณเธอเอง อืม หิน ล้วนๆ
Ten seconds left.
แต่โทษทีนะ ฉันฉลาดกว่านะ อืม หลังจากเมื่อกี้ตึงๆไป มา เรามาที่เดิมของเรากันดีกว่า อืม ไม่มีอีกแล้ว สงสัยเขาจะเข็ด เข็ดแหละ โดนไปขนาดนั้น แต่ทำไมโอเมนเถื่อนยังอะ <laughs> ที่กะไม่เล่นเลยใช่ไหมกะเล่นคนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคไม่เป็นไร อีกสองตัวเดี๋ยวผมจะไปจัดการให้ อ่าดึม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  โอ้ ไม่นะ ลีน่าเขาเอาเรื่องจังเลย เอาเสกเราล่วงไปเลย อืม เหมือนจะไม่มาตรงนี้ใช่หรือไม่ ยิงดักสักขนาดนี้คงไม่มาแล้วแหละ คงจะ มาทางนี้หรือเปล่า
Cutting through.
ไอ้ปลาแฟดอัดไปหนึ่งที ไม่มีเลยครับ หรือว่าจะไป
Decoy.
เอ นี่สั่งเท้าปลอมไปก่อน
One enemy remaining.
ชัดเจนแล้วบาย เอ ไวเปอร์ยิงโอเมน จากที่โหดๆ ไม่นะ โอ้ ฟีนิกซ์อีกตัวหนึ่ง โอ้ย เก็บสีไปเนี่ย
Spike planted.
<laughs> คงไม่หรอก คงไม่หรอก คงไม่หรอก
Welcome to my world.
อื
Portal closed.
ม ulti ซะด้วย แย่แล้วไง ไวเปอร์เรา คุณไวเปอร์อยู่กับเรานานๆ นะ <laughs> ขอร้องละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คก่อน นี่ปาแฟตไปหนึ่งโป๊ะ
Last player standing.
อุ้ย อะไรอ่ะ
Blood.
อืมผีหลอกอืมโอเคละจากเมื่อกี้เราโดนไวเปอร์ยิงหัวแตกแล้วก็โผล่มาแบบผีงั้นเราก็จะมาเล่นทางเดิมเหมือนเดิมแล้วกันนะอืมจะมีคนมาไหมนะ เฮ้ไม่มีเลยเล่นทางนี้ก็ได้เราเหงาแล้วเนี่ยไอ้นี่เอาเท้าปลอมไป
Spike down B.
step เดิมอืมไม่ได้อยู่ A อย่างนั้นหรอ
Cutting through.
แสดงว่าต้องอยู่ B แน่นอนเลย step แบบเมื่อตะกี้ทำยังไงคงจะรู้กันแล้วใช่ไหมทุกคนโอเคเขา reload อยู่ตรงนี้หัวแตกไปหนึ่งไวเปอร์นี่ไงบังอาจมาผีหลอกใส่เราอย่างนั้นเหรออืมว่าไปก่อนหนึ่ง step นี่เดินเสียงดังๆไปเลยเขารู้ไปเลยว่าเราอยู่ตรงนี้
One enemy remaining.
อืมอยู่ไหนนะอืมฟีนิกซ์เก็บหมดเลยอืมอ่ามันต้องมีหลงมาบ้างแหละใช่ไหมนั่นไงสวยปล่อยให้เราเหงาอยู่ตั้งนานเยี่ยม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 โซว่าเยี่ยมมากที่มาเล่นตรงนี้ <laughs> นี่ทิ้งเทเลไปเหมือนจะมาอีกตัวหนึ่งอืมแสบตาคนบ้าอะไรแฟดใส่หน้าตัวเองโอ้โหไม่มีมโนไปเองล้วนๆโอ้โหแต่วาร์ปมาแล้วนะอืมงั้นไม่เป็นไรเอาแฟดไปกิน
Spike planted.
อืมกำแพงล้วนๆใครมันเอาไอวอลมาตั้งโอเคแหละม่านอืมอันติอย่างนี้ม่านอย่างนี้เหมือนเดจาวูเลยโอเคละมันคงไม่น่าตา นี้เห็นจ้าเอ๋เป็นไงล่ะอืมจ้าเอ๋กว่าเลน่า
One enemy remaining.
<laughs> ไอ้มาเรามาที่ทำมาหากิน <laughs> ที่เทปนี้จะมีแต่ที่ตรงนี้ใช่หรือไม่ที่ได้คิวเนี่ยโอเคไม่เป็นไรนะครับนั่นไงโซว่ารู้สึกว่ามีแต่นายคนเดียวสินะที่จะเล่นทางนี้เนี่ยฉันดีใจมากเลย อื
One enemy remaining.
มฟีนิกซ์เอาเรื่องอีกแล้ว
Spike down A.
ทั้งทีมไม่ฟีนิกซ์คนเดียวเลยดีกว่าจะโหดไปไหนเนี่ยมาเรามาเปลี่ยนมุมเล่นกันบ้างดีกว่าอ่าว่าแล้วก็ไปมุมเดิมเนี่ยแหละ
Flawless.
<laughs> พูดทำไมพูดทำไมก่อนไหนดูซิโซว่ามาไหมอ่าไม่มาทำไมถึงไม่มากันล่ะหรือว่าจะเล่นบีอย่างนั้นเหรองั้นก็ไม่เป็นไรอันนี้ส่งว่าไปด้วยมาเอาจริงกันสักหน่อยดีกว่ามั้งเอออุ๊ยมาผีหลอกแล้วนี่ไงฉลับโผล่มาสมน้ำหน้าลีน่าโอ้ ไฟ drop พอดี
Spike down, attacker spawn.
อื ม
One enemy remaining.
ไวเปอร์สุดยอดมาก อยู่ไหนจ้า อยู่นี่หรือเปล่า เอาเท้าหลอกไปกิน อืม อืม เสียงมันอยู่ทาง ซ้าย
Last player standing.
อืมไวเปอร์ลวกอย่างนี้ นี่ไง เอาละ รอบนี้เรามากับโอเปอเรเตอร์ยังไงล่ะ ลิงกับมุมเดิมไม่มีคนเยอะ โซว่านี่เปลี่ยนจุดเล่นแล้วนะ <laughs> เปลี่ยนทำไมก่อน อย่าเปลี่ยนสิ ถ้าเปลี่ยนแล้วกูจะเอาอะไรกิน เอ
One enemy remaining.
อไม่นะ ทุกคนโหดกันไปหมด
Welcome to my world.
เปิด ulti อีกแล้ว เฮ้ย ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เอาละ เรากลับมากับมุมเก่าเวลาเดิม อืม เปลี่ยนคนเป็นเสกอย่างนั้นเหรอ โอ้ยอีเสก โอเคละ เรามาดูฟีนิกซ์เล่นกันดีกว่า อือหือ โซว่าถือมาโอดินอันเบอร์ อันเท่านี้เลย ไวเปอร์จ๋าซ้ายมือจ้า อือหือ ยืนกันเต็มกระบุง
Spike down A.
อืม จะทำยังไงต่อ เขาจะทำยังไงต่อ จะได้เรา win หรือว่าเราแพ้ อือหือ แต่นัดหัวอย่างนี้ แต่โซว่ามีโอดินนะ คุณเธอจะทำยังไง เยี่ยมโอเมน
One enemy remaining.
เยี่ยมโอเมน เออ เรา กำลังชนะ
Spike down A.
ใช่ เรากำลังจะชนะ เอ อโดนตุ๋ยตูดไปหนึ่งตัว
Last player standing.
เสกผู้ เยอรดิเกอร์ อยู่ตรงมุมอ้าเปล่าอ้าไม่ใช่ เขาอยู่นู่น อย่าคิดอย่างนั้นสิโอเมน สู้ๆเขา สู้เขา เออตาย เมื่อเปลี่ยนฝั่งแล้วล่ะก็ คงจะไม่ไปห้องน้ำแล้วแหละ อือหือ รถของแรดพร้อมระเบิด นี่กะตายเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร ทุกคนกำลังย้ายมาเอ ผมก็จะย้ายไปบี เนี่ย เล่นได้กวนส้นตีนมาก <laughs> โอเคละ เราปล่อยเท้าปลอมไปก่อน เจาะไอวอ นี่เนี่ย นี่ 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 เอ่อ มันคงจะไม่มีใครอยู่แถวนี้ ไม่มีหรอก ไม่มี อ่า ไม่มีเช็คแล้ว อือหือ ไม่มี อีเซก อืม ไม่นะ สามตัวกับห้าตัว อืมแต่เสกทุกนัด สวยมาก ดูไวเปอร์ก่อน ไวเปอร์ เพื่อนอยู่ เอ นะ <laughs> อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร วางแล้วแพ้แล้ว แพ้แล้วสวย เฮ้ย เลือดสี่แปดกับเลือดสี่หก อีฝั่งนู้นที่มันฟูทุกตัวเลยไหมเนี่ย แต่คงไม่คงไม่คงไม่ทุกคนสู้ได้ผมเชื่ออย่างนั้น ผมเชื่ออย่างนั้นสู้ๆนะ มันขึ้นมาแล้วอยู่บน tower ใช่ไหมเขาเรียก tower อ่าอยู่ห้องน้ำ
Last player standing.
โอเค tower ในหัวแตกมาหนึ่งตัว
One enemy remaining.
ไอ้ มีแววมีแวว <laughs> มีแววอยู่ ระเบิดก็จะระเบิดแล้ว อืม ได้ไหมได้ไหมได้ไหมอีกนิดเดียวเอง โอโอเค โอเคสวยน่ารัก อันนี้เลสปาระเบิดมาเลยนะ เราเพิ่งจะเจอหน้ากันเองนะ ในเราใหม่เนี่ย เฮ้ยไม่ต้องโกรธขนาดนั้นโดยการปาระเบิดมาทักทายกันก็ได้ ไหนดูซิ อ่า step ice wall แบบเดิมเดะ แต่ตอนนี้เราจะให้ Viper เดินเข้าไปก่อน ฮะ โอเคแสดงว่าไม่มี เสกไม่ดักแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคเราตามไปสมทบได้ อืมตายไปแล้ว <laughs> เสกไม่ดักแต่ Viper ดักคืออย่าง อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันนั่งนั่งทำอะไรวะนั่นอะ มานะโอ เมนโอเมนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็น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 และตัวเดียวใจเย็น
One enemy remaining.
ใจเย็นนะใจเย็น อืม อืม อุ้ย
Last player standing.
มันตุยตูด มันไม่ใช่ตุยตูดหรอกไม่มองเอง <laughs> สมแน่ มาแล้วมาแล้วโอเมนมันไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ใช่ไหม บอกฉันทีว่าไม่รู้ ไม่รู้ใช่ไม่รู้ <laughs> ตายห่าหมดเลย อืม รอบนี้ รอบใหม่เราจะเป็นคนใหม่ผมจะไม่โยนแล้วผมจะเอาจริงแล้วนะครับ มา เดี๋ยวเจอกัน หน้าห้องน้ำ นี่จุดทำมาหากิน อ่ะ ย่องย่องแอบดักเปล่าดักเปล่าอ่าไม่ดัก โอเคได้อยู่ได้อยู่ อาจจะได้กินแบบหลอมๆหลายๆตัวอะไรเงี้ยอ้าว ไม่อยู่นี่เขาเฝ้าบีกันหมดเลยเลยเนี่ย เออนั้นเข้าไซส์แบบง่ายๆเลยดิ แต่เสียงปืนอ่ะ มันยิงจากตรงไหนวะ อืม รอก่อนแล้วกันรอก่อน โอเคโอเมน warp แล้ว warp แล้ว ไม่ warp เข้า ไม่ warp เข้า A แต่เข้า B อย่างนั้นเหรอ อืมนั่นไงโดนเสกยิงตายไปแล้วหนึ่งตัว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะไม่โทษนายนายได้วางแล้วเยี่ยม เยี่ยมมากตรงนี้ไม่มีใคร ไม่มีใครก็ ก็ ก็แย่แล้ว อีบ้านะ พวกนายต้องสู้ๆเผื่อฉันด้วยนะ
My ultimate is not ready.
โอเคไหมอย่าเพิ่งยอมแพ้เรา อีกแค่สองราวเอง อีกสองราวก็ชนะแล้ว สู้เขา โอ้โห อื
Last player standing.
มกระโดดยิงเป็นจิงโจ้ มาฟินิกความหวังของหมู่บ้าน ไม่โดน เออไวเปอร์มาอีกทางนึง ไม่เป็นไรทำดีทำดีเยี่ยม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  เอาล่ะ รอบนี้ผมก็จะยืนยันคำเดิมว่าผมจะเอาจริงนะ ดูนี่กับจุดทำมาหากินของผมรอบที่สอง นะครับผม เช็คแอบไม่ดักหรือเปล่าอ่าเก็บ เก็บไข่โชว์ นี่ยิงวาร์ปนี่เหมือนเดจาวู แต่ถ้าอีโซว่ามันอยู่ก็ไม่รู้จะพูดไงนะนั้นวาร์ปก่อนเลยแล้วกัน อืมไหนดูดิอืมอีโซว่าไม่อยู่แต่อีแรดอยู่ มันก็คงต้องฝากความหวัง ไว้กับทุกคน
One enemy remaining.
โอ้ยเยี่ยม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 โอเมนโอเมนเปิด ulti เปิด ulti แล้วนี่ นี่ ulti ที่ไม่ใช่วาร์ปเป็นการ buff ให้เก่งขึ้นยังไงล่ะ อืมดูเหมือนจะลาดลาวแล้วสินะ ผมคงต้อง เอาจริงอย่างปากที่ว่าแล้วเหมือนกันนะนะ ไป เอ้ยไหนดูซิมีใครหรือเปล่า ขอสักหนึ่งคิวหลอมๆก่อนจบเกม นี่เห็นนะไวเปอร์ อ่างนี้ spin my head right now เสกมึงอีกแล้ว
You will not kill my ally.
ตอนจบ เกมมึงก็ยิงกูเลยเนี่ยแหมยิงไม่พอชุบมาด้วย มีน้ำใจจริงๆขอเล่าเราทุกคน รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ สู้ๆเขา
Welcome to my
เออ ulti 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 ดับ อ๋อฟีนิกซ์ไว้นะ สามต่อสามสู้ๆสู้ๆผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ อืมใช่ นี่ ได้แล้วหนึ่งสวยโอมิน
Spike down A.
สวยมากเก่งมากตบมือ ไหนดูสิ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะครับ
Thirty seconds left.
นี่พาละ น
One enemy remaining.
ี่สวยโอเมนเยี่ยม เอ้ได้ assist ด้วยรักเลย warp ไหม warp ไหมโอเค warp เยี่ยม อ่าแล้วทำไมปล่อยไวเปอร์ไว้คนเดียวเล่า ไอ้เนอะไม่เฝ้าไวเปอร์ อาจจะทำแบบนั้นไม่ได้นะวางก่อนวางก่อนเดี๋ยว หมดเวลา
Ten seconds left. Last player standing.
นั่นไง ทิ้งไวเปอร์ไว้คนเดียว นายกล้าทิ้งสาวน้อยให้อยู่คนเดียวได้ยังไง จิตใจได้เป็นเยี่ยมเย่เออจะติเหรอ ใจเย็นนะสู้ๆเขานี่คือรอบสุดท้ายบอกฉันทีว่านี่รอบสุดท้ายนะ ใช่ไหม อืม เราจะขึ้นแรงไปด้วยกันนะ ความหวัง ความหวังของหมู่บ้าน อืมเยี่ยม
Attackers win.
เย้ แรงขึ้นครับผม เยี่ยมไปเลย <laughs> very good very good เอาละครับ ในเมื่อเกมมันจบแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะเริ่มกลับมาทยอยทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย